อันนี้งูเยอรมันนะ เห็นไหม
อืม
นี่ ตัวเล็กๆแต่เราซูมให้ใหญ่นะ เป็นงูดินเหรอพี่ นะ อยู่เออ
ทำไมมันไม่ไปไหนเลยอ่ะ
เยอรม อยู่เยอรมันสิบห้าปีเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ เอาไม้เขี่ยดิ
โอ้ยเดี๋ยว
เห็นไหมบาส
อืม
มันบอกให้หวยเห็นไหม งวดหน้าหก
หก
<laughs> หกหรือเก้างวดหน้าหกกับหนึ่งเก้านะ <laughs> ให้หวย อันนี้เป็นหมู่บ้านเลยสวยนะคะ นี่ วิวสวยมากเลย ผู้คนคะเราเดินเข้าป่าแล้วเราเจองูก็เลยออกมาค่ะ ตอนนี้เราก็เดินออกมาข้างนอกเรื่อยๆนะคะ ก็เดินรอบๆป่านะคะ บ้านเยอะมากเลยเนาะหมู่บ้าน
สวยมากเราอยู่ที่สูงกัน
เดี๋ยวเราก็นึกออกอืม นี่วันนี้พากันมาเดินนะคะ บรรยากาศ
โอ้ไม่ใช่วอลด้วยเหรอ
บรรยากาศดีมาก ฮะ
ไม่ใช่วอลด้วยเหรอ
บัว
เราเดินมาเป็นวอลอะไรเหรอ
ไม่ใช่บัววุฒ
ไม่พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนี้เดี๋ยวก็นึกออกมานี้จะพาไป มันติดอยู่ที่เอ่อที่ปากเนี่ยมันชื่อหมู่บ้าน
แล้วมันไม่เห็นสัญลักษณ์อะไรด้วยนะ
เออมัน อันนี้มันเป็นร้านวันช็อปเขาไง
อืม
อันนี้อันนั้นรถไฟใช่ไหม อันนั้นถนนทางเห็นไหม ทางขึ้นเนิน
ทางขึ้นเดินไปไหน
เออ
งงนั่นเนี่ย
ทางขึ้นเนินนะไปกุ๊กสาไง ก็หมู่บ้านหมู่บ้านนั้น เลาะเลาะเลาะอี เอาพี่อิมยกหน่อยยกแล้ว ยกก้อนฟางหน่อยพี่ <laughs> พี่อิมยกก้อนฟางหน่อย บาส เราจะมาขโมยฟางเขานะคะ วันนี้เราเดินมาไกลมากเลยค่ะ บาส แม้รถได้เห็นทางรถไฟไหม
ขอเลิกจริงๆเหรอ
อืมเคยเราอยู่นี่เหรอพี่ อันนี้หมู่บ้านอันไอ้นั่นน่ะ ฮะเราเดินมาไกลขนาดนี้เชียวพี่อิม พี่อิมจำทางเราได้ไหมนู่นไงทางขับรถ เห็นไหมทางขับรถเนี่ยข้างล่าง
เออ
อันนี้เคอเหรอ